วันนี้เราจะมาเปิดของเล่นที่เราไม่เคยเปิดเลยนะครับ ก็คือเจ้ามังกรนั่นเอง มังกรออกไข่ โอ้โห ดูอะไรครับ โอ้ มันมีอะไรที่จะมาต่อกันเป็นตัว ทีนี้ก็ต้องใส่หัวครับ ปึ๊บเข้าไปใส่หัว แล้วก็ทำการใส่หางครับ ปึ๊บเข้าไปแบบนี้แล้วก็จะมีไข่นะโหมีไข่หลายหลายสีแสดงว่าออกลูกมาเนี่ยมันต้องมีแบบ หลากหลายสีนะครับ เหมือนเจ้าสุนัขนั่นเองมีทั้งสีน้ำตาลสีขาวสีดำอะไรอย่างนี้แน่นอนเลย ใส่เข้าไปครับ แต่เราไม่เห็นปีกมันครับไม่เป็นไรนะครับ เราก็จะให้มันวิ่งเท่านี้ นี่โอ้ยออกไข่แล้วออกไข่แล้วหนึ่งใบ โอ้ นี่ครับ มันจะเห็นไหมตึกปีกมันจะตะพือแต่ปีกของเรามันหาย แต่เราก็สามารถเล่นได้ ออกไข่ออกไข่ออกไข่โอ้ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้ามังกรนี่มาดูของเล่นตัวอื่นบ้างดีกว่าครับ ตัวนี้ก็คือเจ้าก็อดซิลล่าครับ ก็อดซิลล่าต้นกำเนิดจากประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะครับแต่ก่อนเนี่ยเขาก็จะชอบสู้กับอุลตร้าแมนแต่พอยุคหลังๆเนี่ยนะครับก็อดซิลล่าหน้าตามจะดีขึ้น แล้วก็เลยทำมาเป็นหนังนะครับก็อดซิลล่าจะเท่ขึ้นแต่ก่อนนะครับที่สู้กับอุลตร้าแมนนะก็อดซิลล่าเนี่ยหน้าตาแปลกประหลาดมาก ไม่มีความเท่เลย พอมายุคนี้นะครับก็อดซิลล่าเท่เลยทีเดียว ก็เจ้าตัวนี้เป็นเจ้าสุนัข นี่ก็เป็นเจ้า ไดโนเสาร์ติดปีก นี่คือเจ้าสุนัขบลูด็อกหูตั้ง สไตล์หุ่นยนต์หน่อยๆมีใส่แว่นแบบเฟี้ยวๆด้วยเป็นไง แล้วก็เจ้าตัวนี้ครับ ปลาโลมา โอเคครับแล้วเจอกันใหม่นะครับทุกคนบ๊ายบาย